อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกที
วันนี้ริตาก็ต้องขอเป็นตัวแทนเพื่อนๆกล่าวอวยพรให้พัดค่ะ ขอให้พัดได้ไปสัมภาษณ์งานประสบความสำเร็จ ไม่ว่าพัดจะได้งานหรือไม่ได้งาน ริตาอยากให้พัดรู้ว่า พัดเป็นนักเรียนไทยที่เก่งที่สุดในซานฟรานซิสโกเลยค่ะ นะคะ
พัดก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้พัดรู้สึกว่าเป็นคนที่โชคดีที่สุดคนหนึ่งเลยเพราะว่ามีทั้งเพื่อนที่ดี มีทั้งงานที่ดี แต่ที่สำคัญที่สุด พัด มีแฟนที่ดีอย่าง ริตา พัดขอบคุณมากนะ ที่ริตาเป็นกำลังใจให้พัดมาโดยตลอดอะ ริตา พัดกลับมา เราแต่งงานกันนะ
ค่ะพัด เราจะแต่งงานกัน ไปกันนะคะเดี๋ยวพัดตกเครื่องนะ ฮัลโหล ป้าอุ่นเหรอคะ โหยเดี๋ยวนี้ป้าอุ่นโทรทางไกลมาหาลิตาเป็นแล้วด้วยนะ <laughs> อะไรนะคะป้า คุณพ่อหกล้มในห้องน้ำเส้นเลือดในสมองแตกเหรอคะ ได้ค่ะป้าอุ่นลิตาจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะ คนไข้ชื่อคุณอาคมอนุสาสนันท์พักอยู่ห้องไหนคะ
สักครู่นะคะ
ค่ะ คุณพ่อ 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 ป้าอุ่นคะ
ค่ะ
ทำไมป้าอุ่นปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้อะคะไม่มีใครอยู่บ้านเหรอคะทำไมปล่อยให้คุณพ่อล้มอยู่ในห้องน้ำเป็นชั่วโมงแบบนี้
คุณหนู ก็ อ่า คุณหนูคะ
เกิดอะไรขึ้นคะป้าอุ่น
คุณหนูทำใจดีๆนะคะ คุณท่านล้มละลายค่ะ ข้าวของทุกอย่างต้องขายใช้หนี้ค่ะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะป้าอุ่น
เมื่อหกเดือนที่แล้ว คุณท่านบอกว่าธุรกิจมีปัญหาค่ะ คุณท่านเครียดมาก แต่สั่งไม่ให้บอกคุณหนูทราบค่ะ เพราะกลัวคุณหนูจะเป็นห่วงค่ะ
แต่ก็ยังดี เรายังเหลือบ้านอยู่ค่ะป้าอุ่น
บ้านก็ไม่ใช่ของเราค่ะ ธนาคารเขาจะมายึดอยู่แล้วล่ะค่ะ
อะไรนะคะ นี่แม้แต่ที่ซุกหัวนอนก็ไม่เหลือหรอคะป้าอุ่น
คุณหนูค่ะ แต่คุณหนูต้องเข้มแข็งนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณหนูต้องรักษาพยาบาลคุณท่านค่ะ และสิ้นเดือนนี้ เราต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลคุณท่านนะคะ แล้ว แล้วคุณหนูจะไปหาเงินที่ไหนมาล่ะคะ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ป้าอุ่นตอนนี้ลิตาติดต่อพัดไม่ได้ ลิตาจะทำยังไงเนี่ย
คุณหนู
แกหายไปไหนมา แม่รู้นะว่าแกถูกไล่ออกจากงานแล้ว
โอ๊ยฉันไม่กลับไปทำงานกับไอ้คุณชินภัทรหรอกแม่ไอ้ฆาตกรอย่างนั้นน่ะฉันจะกลับไปทำงานได้ยังไง
นั่นน่ะมันข่าวลือ คุณชินภัทรแกใจดีสวนแถวเนี้ยร่มนะก็ได้แกช่วยให้ชาวบ้านแถวเนี้ยไม่เป็นหนี้เป็นสิน
แม่ไม่รู้อะไรมันน่ะเป็นซาตานในคราบนักบุญแม่รู้หรือเปล่ามันน่ะยิงเมียตัวเองตายแล้วก็ยัดเงินตำรวจเป็นสิบสิบล้านเลยรอดโค้งนะแม่
โห คุณชินภัทรเขารวยขนาดนั้นใช่เหรอ พี่สันถ้าพี่ไม่กลับไปหาเขาอะจะไปแทนนะ
ไม่อยากตายโหงกระเชิญอีนางนก แม่ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวฉันกลับไปหางานใหม่ทำที่กรุงเทพก็ได้
ตามใจแกไงแกก็ส่งเงินมาให้แม่ด้วยกันแล้วกันอย่าช้านะไปนกไปของ
กลับมามีแต่ทวงตังค์
ไปแล้ว
น่าเบื่อจริงเลย อาคมอนุสาสนันนักธุรกิจพันล้าน ล้มละลายเส้นเลือดในสมองแตกเป็นตายเท่ากัน อาลิตา ลูกสาวคนสวยของอาคมอนุสาสนัน บินกลับเมืองไทยด่วน เพื่อดูใจพ่อ ขอเอาใจช่วยให้หายป่วยไวๆ พ่อป่วยหนัก แถมยังล้มละลาย ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่านางฟ้าอย่างเธอจะมีวันนี้
เมื่อไหร่เราจะบอกความจริงกับสันสักทีริตา
พัดก็รู้นี่ว่าสันเขาแอบรักพัดน่ะ
แต่พัดคิดกับสันยังไงอ่ะริตาก็รู้นี่ พัดไม่อยากคบริตาแบบหลบๆซ่อนๆนะ พัดอยากให้ทุกคนรู้ว่า เราเป็นแฟนกันนะ พัดก็อยากให้ทุกคนรู้ว่า พัดรักริตา
สัน
นางลิตา เธอทำงี้กับฉันได้ยังไง
สัน สันฟังลิตาอธิบายก่อนนะสัน
ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าเพื่อนที่ฉันสนิทที่สุด จะทำให้ฉันเจ็บปวดได้ขนาดนี้ เธอก็รู้ว่าฉันแอบรักพัดตั้งแต่อยู่ปีหนึ่ง เธอแย่งของฉันได้ยังไง
พัดไม่ใช่ของของสันนะ พัดแอบรักลิตาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วด้วย
นี่พวกเธอแอบคบกันนานแล้วใช่ไหม
สองปีอ่ะ ลิตาบอกให้เราแอบคบกันน่ะเพราะไม่อยากให้สันเสียใจอ่ะ สันต้องขอบคุณริตานะไม่ใช่มาว่าริตาแบบนี้อ่ะ
พัด พัดอย่าว่าสันได้ไหม สัน ลิตาขอโทษ
ไม่ต้องมาตาแหละ
เกินไปแล้วนะสัน ยอมรับความจริงเถอะ พัดรักริตา แต่ถึงไม่มีริตาพัดก็ไม่รักสันหรอก
เธอคนเดียวลิตา ถ้าไม่มีเธอ พัดก็คงรักฉัน ฉันเกลียดเธอ ฉันไม่เคยลืม แกทำกับฉันวันนั้น คราวเนี้ย ถึงตาฉันบ้างแล้วล่ะ นางอลิตา
คุณคะ อย่าเพิ่งประกาศขายบ้านได้ไหมคะนะคะฉันขอร้องแล้วค่ะขอเวลาอีกสักสองสามเดือนรับรองนะคะว่าจะหาเงินมาจ่ายให้แน่นอนเลยค่ะ
คงไม่ได้แล้วล่ะครับเพราะว่าบ้านของคุณน่ะถึงขั้นขายทอดตลาดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการบ้านคืนน่ะต้องประมูลนะครับ
อะไรกันคะคุณ นี่เราต้องไปประมูลบ้านที่เราเคยพักอาศัยอยู่เองเลยเหรอคะเนี่ย
มันเป็นกฎระเบียบของกรมบังคับคดีนะครับป้าทางธนาคารผ่อนผันให้ไม่ได้จริงๆนะครับขอตัวก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งค่ะฉันขอร้องแล้วนะคะ
คุณหนูคะ อุ้ยคุณหนูคะคุณหนูอุ้ย คุณหนู เป็นไงบ้างคะ คุณหนูใจเย็นๆค่ะคุณหนูทำใจเข้มแข็งไว้นะคะคุณหนูค่ะ
ลุกขึ้นเถอะลิตา สัน